สวัสดีค่ะทุกคนมีใครรอคลิปทำไดอารี่กันอยู่ไหมคะ วันนี้จะพามาทำไดอารี่ฉลองผู้ติดตาม สามแสนแปดหมื่น คนกันค่ะสำหรับไดอารี่ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมาในธีมไข่ขี้เกียจค่ะทุกคนไหนมีใครชอบ character นี้บ้างคะยกมือขึ้นหลังจากที่เราเลือกรูปภาพจากนิตยสารซาริโอเรียบร้อยนะคะ
หลัง
เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรดาไดอารี่ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ทำไดอารี่มานะคะ พิงชอบไดอารี่ของวันนี้มากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากๆเลยค่ะ อากาศเย็นๆแบบนี้ไม่อยากทำงานเลยหลังจากที่ได้รูปภาพจากนิตยสารของซาริโอแล้วนะคะ
หลัง
เราก็จะมาตัดให้มีขนาดพอดีกับไดอารี่ของเราค่ะหลังจากนั้นก็ทำการแปะกาวนะคะ
หลัง
แล้วก็แปะลงไปในไดอารี่ได้เลยค่ะ ส่วนตรงไหนที่เป็นพื้นที่ว่างๆนะคะ เราก็จะทำการแปะ masking tape ลงไปตามภาพเลยเดี๋ยวต้องมีคนมาทักท้วงแน่ๆเลยค่ะ
เดี๋ยว
ว่าตอนนี้เนี่ยผู้ติดตามในช่องของเรา สี่แสนแปดหมื่น แล้วนะคะ แต่ทำไมพี่ถึงมาทำไดอารี่ฉลองผู้ติดตาม สามแสนแปดหมื่น อยู่เลยเหตุผลที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปทำไดอารี่เท่าไหร่อะค่ะ
เหตุ
เพราะว่าไม่มีเวลาเลยค่ะงานเยอะมากๆจริงๆเรากลับมาที่การทำไดอารี่ต่อเลยนะคะ
เรา
เนื่องจากกูเดทามะหรือว่าน้องไข่ขี้เกียจเนี่ยเป็นเกี่ยวกับไข่ดาวใช่ไหมคะ พิงก็ทำการตัดเอาไข่ดาวจากแซนด์วิชมาแปะแบบนี้เลยค่ะวันนี้ก็มีของเล่นใหม่มาอวดนะคะ
วัน
น้องจะเป็นกรอบข้อความค่ะ เวลาที่แปะลงไปแบบนี้เนี่ยได้อารมณ์เหมือนเราอ่านหนังสือการ์ตูนเลยค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแปะวันที่แล้วก็ตัวย่อของเดือนนะคะ
ค่ะ
จะได้รู้ว่าเราเนี่ยทำไดอารี่ช่วงไหนขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการจดบันทึกนะคะ
และ
สิ่งที่จดบันทึกลงไปเนี่ยก็จะมีเป้าหมายนะคะ บางทีก็จะบ่นๆในนี้ไปด้วยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ค่ะ